สวัสดีครับผมวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูการยิงปลาของจังโก้นะครับจังโก้นะครับไม่ใช่ผมนะผมนี่เดี๋ยวไปแบกกระเป๋าให้เขาเฉยๆครับ
อันนี้ลุงชายไปแบกเป๋าเปิ้ลเนาะ
ลุงชายนะใช่นะ
ใจแบกเป๋า
เราจะให้ จะดูฝีมือของจังโก้ครับเพราะว่ามีคน บอกว่าจังโก้เนี่ยยิงปลาเก่งมากนะครับเราจะดูว่าเขาคุยหรือว่ามันเป็นความจริงครับเดี๋ยวเรามาติดตามด้วยกันครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โหเนี่ยจังโก้ครับผมวันนี้เรามาที่เขื่อนแล้วนะฮะอาจารย์
เขื่อนแม่สรวยครับ
คือแม่สรวยนะครับอันนี้ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการ อะไรนะฮะการยิงปลานะครับผม <laughs> ไม่ใช่การเตะปลานะไม่ใช่นะวันนี้มายิงนะฮะเนาะอันนี้เป็นกองหน้าครับคนนี้นะฮะ ติดน้ำไหมเอาละครับได้แล้วครับตัวแรกมาแล้วครับตัวเปิดฉากครับอันนี้น่าจะอยู่ที่2 โลครับผม <laughs> มาแล้วครับอันนี้ปลาอะไรครับจันโก้ครับ
ปลานิลครับปลานิล
ปลานิลนะครับปลานิลนะโอ้โหใหญ่จริงๆครับผมรอบที่2ไปแล้วนะครับตอนนี้ ตัวที่2มาแล้วนะฮะตอนนี้เอาครับตัวใหญ่เลยครับตัวโอ้โหตัวใหญ่เลยครับตัวนี้เห็นไหมครับ เห็นครับโอ้โห สุดยอดเลยครับนี่ เพชรฆาตนะครับ <laughs> โอ้โหตัวนี้นี่5 โลครับสบายสบายครับดูครับโอ้โห ตัวนี้น่าจะ กี่กิโลครับท่าน3 โลกว่าครับโอ้โห3 โลกว่านะฮะไม่ธรรมดานะฮะ อันนี้2 ตัวแล้วนะครับ โอ้โห เอาละครับนี่ตัวที่3ได้แล้วนะครับ โอ้ปลายังครับตอนนี้ ปลาวีครับโอ้ ปลาวีครับนี่ตัวที่3ได้แล้วนะฮะ ฮะ ที่4นะครับเนี่ยปลายี่โสบนะครับปลายี่โสบ <laughs> ปลาอะไรนะ ปลายี่โสบครับโอ้ปลายี่โสบครับไม่ใช่ปลายี่โสบครับชายผมมาเนี่ย ถ้ามาเนี่ยลาบหม้อขนาดนี้ครับนี่ โอ้โห ปลายี่โซกครับปลายี่โซก3 โลปลายนะฮะ โอ้โหดูนะโอ้โห ดูเขาเล่นกับเราด้วยนะฮะ โถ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  สุดยอดครับ <laughs> โอ้นะครับ มีบ้านหลังใหญ่ครับแพใหญ่ครับ ตอนนี้ก็ได้ปลาหลายตัวแล้วนะครับนี่นะฮะดูนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดามาแล้วครับโอ้โหใหญ่เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่4 โลปลายนะฮะ <laughs> โอ้โหมาแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับนี่กี่กิโลครับ 2 โลครึ่งครับโอ้ผู้เชี่ยวชาญนี่รู้เลยครับจับแล้วก็รู้ทั้งหมดเลยครับ เป็นไงครับฝีมือวันนี้ โอ้โหไม่ธรรมดาครับดูนะฮะไอ้ยา ครับ ขอโทษนะฮะ อันนี้ ขอโทษผมยกข้างเดียวไม่ผมแพ้ครับผมแพ้ครับผม ลุงชัยโอ้ลุงชัยวะไม่ใช่นะ
ไอ้ยาย และตัวฮั่นเนาะ อ๋อ
ลุงชัยนี่ก็ช่วยผมกำแล่ผมไม่ยืนไหนครับลุงชัย
ผมก็มีส่วนร่วมนะครับ ในการจับป่าวันนี้นะครับ ก็5ตัวนี้ก็ ถ้าไม่ใช่ผมก็น่าจะได้เหมือนกัน
ลุงชัยเปิ้ลจะให้รีวิวป่าเนี่ยครับเนาะ ครับผมวันนี้ก็ไม่ใช่คุยนะครับวันนี้ก็เป็นฝีมือล้วนๆนะครับก็เป็น ก็ถือว่าหมานนะครับเนาะเป็นหมานนะครับก็ทุกครั้งที่มาก็ไปยิงก็ไม่ได้ขนาดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นฝีมือของผมเอ้ยผม <laughs> ฝีมือผมนะฮะ ครับผม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับผมขอบคุณครับ